สำหรับภาพยนตร์เขย่าวขวัญสัญชาติเยอรมันเรื่องล่าสุดจาก Netflix ที่จะพาคนดูทะยานขึ้นสู่เที่ยวบินมรณะใน Blood Red Sky ฟ้าสีเลือด เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกชายต้องขึ้นบินไฟล์กลางคืน เพื่อเดินทางไปอย่างนิวยอร์ก แต่จู่ๆกลับเกิดเหตุผู้ก่อการร้ายบุกจี้ปล้นเครื่องบินกลางเวหา ทำให้เธอต้องยอมเปิดเผยพลังด้านมืด ที่เธอซ่อนเอาไว้เพื่อจะปกป้องลูกชาย โดยความรู้สึกหลังดู Blood Red Sky ต้องบอกกับทุกคนว่าแนะนำให้ปล่อยสมองให้ว่างๆ แล้วร่วมเดินทางไปเผชิญหน้าความหายนะ พร้อมกับสองแม่ลูกที่เป็นตัวละครหลักในเรื่องได้เลย เพราะพวกเขาต้องเจอกับกลุ่มก่อการร้ายที่บุกยึดเครื่องบินแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ว่างานนี้ดูเหมือนพวกโจรจะปล้นผิดลำ เพราะหนึ่งในผู้โดยสารที่มานั้นดันเป็นคุณแม่แวมไพร์ที่กำลังกระหายเลือดได้ที่ จึงกลายมาเป็นซีนไล่เชือดกันแบบนองเลือด ไม่มีกักไม่มีพัก และยังดันกราฟความโกลาหลขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งเครื่องบินที่ค่อยๆเริ่มเสียหายจากการต่อสู้ของทั้งสองฝั่ง และคุณแม่แวมไพร์ที่ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องลูกชายพร้อมกับแข่งกับเวลา เพื่อไม่ให้โดนแสงอาทิตย์แผดเผาในยามรุ่งอรุณ ซึ่งไอสายสัมพันธ์แม่ลูกของหนังเรื่องนี้จะว่าดีมันก็ดี จะดราม่ามันก็ดราม่า แต่ติดตรงที่ว่าไอ้ลูกชายของนางเอกนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ารำคาญยิ่งกว่าโจรอีก เพราะทุกครั้งที่มันตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อที่จะช่วยแม่ กลับกลายเป็นสถานการณ์มันยิ่งแย่กว่าเดิม คือเราเข้าใจได้นะครับว่า character ตัวนี้มันเป็นเด็กผู้ชายที่อายุยังน้อยอยู่ ซึ่งลองคิดดูนะครับ ถ้าในชีวิตจริงไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่มีโจรรายล้อมแล้วแม่เป็นแวมไพร์เนี่ย มันควรจะทำตัวยังไงครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะฟังแม่ของมันบ้าง แล้วก็ฟังผู้ใหญ่ที่อยู่รอบข้างบ้างนะครับ แต่ไอเด็กอีเลียสเนี่ยเป็นตัวละครที่วิ่งพล่านเป็นอะไรที่วายป่วงประจำเรื่องเลย คือสงสารมันก็สงสารนะครับ แต่น่ารำคาญมากกว่านะครับ ใครเห็นด้วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชื่นชมเลยนะครับ ก็คือไอเดียและก็พล็อตของหนังเรื่อง Blood Red Sky นะครับ ที่ถือว่าทางผู้กำกับและทีมเขียนบทฉลาดในการหยิบเหตุการณ์เกี่ยวกับเครื่องบินมาพลิกเล่าในมุมมองของหนังแวมไพร์ผสมอาชญากรรมได้อย่างบันเทิงเกินคาดและคุณภาพงานสร้างก็จัดว่าค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพของตัวละครแวมไพร์งาน Practical Effect ต่างๆ รวมถึง ซี จี ไอ ที่ไม่ได้ขี้เหร่เลย แถมยังเติมความดราม่าลงไปได้อย่างพอเหมาะ เรียกว่าดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เหลือเกินเลยครับ ใครที่กำลังหาคอนเทนต์สนุกๆใน Netflix อยู่ ลองหยิบเรื่องนี้ไปดูได้ ใครที่ดูมาแล้วคิดเห็นอย่างไรชอบซีนไหนเป็นพิเศษ ใส่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ